เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็เพื่อจะแสวงหา สาระที่แท้จริงของชีวิต คือพระรัตนตรัยภายในตัว สิ่งนี้มีอยู่แล้วในกลางกาย ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่บังเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย เป็นแหล่งของสติ แหล่งของปัญญา เมื่อใจเรากลับเข้าไปสู่ภายในตัว ไปหยุดไปนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ความรู้แจ้ง เห็นแจ้งไปตามความเป็นจริงก็จะบังเกิดขึ้น เมื่อรู้เห็นไปตามความเป็นจริงแล้ว เราจะเบื่อหน่ายในทุกข์ เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัดยินดี คลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แล้วจิตของเราก็จะปล่อยวาง พอปล่อยวางได้จิตก็บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่เป็นสาระภายนอก จะเข้าถึงสิ่งที่เป็นสาระภายในคือ พระธรรมกายภายในตัว ซึ่งเป็นสาระแก่นสารที่แท้จริงของชีวิตกันนะจ๊ะ พระมัชฌันติกเถระได้กล่าวเอาไว้ ในสมันตปาสาธิกาความว่า ดูก่อนพญานาค ทั้งโลก พร้อมทั้งเทวโลก จะพึงทำเราให้ครั่นคร้ามได้ ก็ไม่พึงมีผู้สามารถ จะบันดาลภัยที่น่ากลัว ให้เกิดแก่เราได้ ดูก่อนพญานาค แม้หากว่าท่านจะสามารถ ยกแผ่นดินทั้งหมดขึ้นได้ พร้อมทั้งมหาสมุทรและบรรพต แล้วพึงเหวี่ยงไปได้ไกลแสนไกล แต่ท่านก็ไม่สามารถ บันดาลภัยที่น่ากลัว ให้เกิดแก่เราได้เลย ดูก่อนพญาอุรคาธิบดี ท่านนั่นแหละ จะพึงมีความคับแค้นใจเป็นแน่ ถ้าพูดถึงอุปนิสัยของพญานาคแล้ว มักจะเป็นที่รู้กันดีว่า เป็นสัตว์ที่โกรธง่ายโมโหร้าย มีพิษและก็มีฤทธิ์ร้ายกาจ สามารถจะทำลายสิ่งต่างๆให้เผาไหม้เป็นจุนได้ในทันที และสามารถเนรมิตสิ่งต่างๆรวมทั้งเนรมิตตนเองให้เป็นรูปลักษณะต่างๆได้ แต่อย่างไรก็ตามนาคก็ยังแพ้ครุฑ แพ้เวทมนต์ โดยเฉพาะแพ้อานุภาพ ของพระผู้ทรงอภิญญา ท่านนาคยังไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา แม้เห็นพระภิกษุผ่านมา ในอาณาเขตของตน ก็สามารถประทุษร้ายท่านได้เหมือนกัน พญานาคนั้นแม้จะมีฤทธิ์ มีอานุภาพมาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ตามใจปรารถนา แต่โดยทั่วไป ร่างกายจะปรากฏ กลับเป็นนาคเหมือนเดิม ใน5สถานภาพ คือ ในเวลาเกิด ร่างกายก็จะเป็นนาคตามเดิม ยกเว้นนาคโอปปาติกะ ในเวลาลอกคราบ นาคประเภทสังเสตชะ แม้จะจัดอยู่ในจำพวกนาคชั้นสูง แต่ก็ยังคงลอกคราบอยู่ดีนะจ๊ะ ในเวลาเสพเมถุนกับนางนาคด้วยกัน ในเวลานอนหลับ และในเวลาตาย นาคก็จะต้อง คืนร่างเป็นต้นกำเนิดดังเดิม พญานาคนั้นมีชาติตระกูลที่ต่างกัน มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่ต่างกันเหมือนมนุษย์นี่แหละ บางคนเป็นเศรษฐี บางคนเป็นชาวนาชาวไร่ บางคนก็เป็นคนขอทาน สถานภาพของมนุษย์จึงแตกต่างกันไป พญานาคก็เช่นเดียวกัน คือ พญานาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ก็จะดูแลรักษาแม่น้ำ ถ้าใครมาทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรก ก็จะโกรธและทำร้ายเอาได้ ส่วนพญานาคที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร ก็จะทำหน้าที่ รักษาท้องมหาสมุทร สามารถให้ทุกข์ให้โทษ แก่คนอันธพาล หรืออภิบาลคนดี ที่อยู่ในขอบเขตของตนได้ สำหรับวันนี้ เราก็มาติดตาม รับฟังเรื่องภูริทัตนาคราช ซึ่งเป็นอดีต การบำเพ็ญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่ยังสร้างบารมี เป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นะจ๊ะ เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ เมื่อพราหมณ์เสวยทิพยสมบัติในนาคพิภพแต่เพียงปีเดียว ก็เกิดความเบื่อหน่าย เพราะมีบุญน้อย จึงหาทางที่จะออกจากนาคพิภพ เพื่อกลับขึ้นไปสู่โลกมนุษย์ โดยการหลอกว่า ตัวเองจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป พอแก่ตัวก็จะออกบวช ภูริทัตนาคราช ครั้นได้ฟังว่า พราหมณ์จะบวชก็อนุโมทนาด้วย จึงสั่งให้พวกนาคมานพพาพราหมณ์พร้อมด้วยลูกชาย กลับขึ้นไปสู่โลกมนุษย์เหมือนเดิม ฝ่ายลูกชายแม้ไม่อยากกลับไปยังโลกมนุษย์ อยากเสวยสมบัติใหญ่ในนาคพิภพ แต่ก็ต้องจำใจขึ้นไปด้วย นาคมานพทั้งสี่ ขึ้นจากแม่น้ำยมุนา พาพราหมณ์ไปส่งถึงทาง ที่มุ่งหน้าสู่กรุงพาราณสี แล้วก็รีบกลับมายังนาคพิภพตามเดิม เพราะการที่นาคอยู่ในโลกมนุษย์นาน อาจไม่ปลอดภัย และศัตรูตัวฉกาจของนาคก็คือครุฑ พวกนาคอาจโดนทำร้ายถึงชีวิตได้ทุกเมื่อ นาคกับครุฑนั้น ถ้านาคเกิดในกำเนิดต่ำกว่า ก็สู้กับครุฑไม่ได้แน่นอน ถึงจะเกิดในกำเนิดเสมอกัน หากต้องเผชิญหน้ากัน ก็ยังไม่แน่ว่าใครน่ะจะชนะ แต่ก็เป็นเพราะการจองเวรต่อกันและกันมาข้ามภพข้ามชาติ เหมือนกากับนกเขาแมว หรืองูเห่ากับพังพรนั่นเอง อาการที่ครุฑจับนาคนั้น แรกทีเดียว ครุฑจะใช้ปีกกระพือให้เกิดลม ทำน้ำ ให้แยกออกจากกัน แล้วก็จับนาคกินเป็นอาหาร โดยจับนาคทางหัว ช่วงแรกๆก็จับได้ ต่อมานาคคิดหาวิธีป้องกันตัวเอง โดยกลืนก้อนหินเข้าไปในท้องเพื่อเพิ่มน้ำหนัก เมื่อได้น้ำหนักดีแล้วก็หลอกล่อให้ครุฑจับ เมื่อครุฑจับ แล้วพยายามจะยกขึ้นแต่ก็ยกไม่ขึ้น นาคจึงใช้ขนดหางรัดร่างครุฑไว้ น้ำที่กระจายออกไป จึงไหลย้อนกลับมาท่วมครุฑตาย พวกครุฑทั้งหลายได้ถึงความตาย ในลักษณะนี้เป็นจำนวนมากเหมือนกัน ภารกิจที่พวกนางนาค ลำบากอีกอย่างหนึ่งก็คือ การคลอดบุตร เพราะจะต้องเดินทาง ไปคลอดในที่ที่ปลอดภัยจากพวกครุฑ อย่างเช่นนาค ที่อาศัยอยู่ในสระน้ำ ลำธารแม่น้ำและมหาสมุทร เวลาจะคลอดลูก พวกนาคที่มีครรภ์แก่ต้องดำน้ำลงไปแสวงหาถ้ำใหญ่ ที่ครุฑไปไม่ถึง แล้วก็คลอดลูกตรงนั้น เลี้ยงลูกอยู่ในถ้ำจนกว่าลูกจะโตขึ้น เมื่อลูกนาคโตพอสมควรแล้ว ก็จะหัดให้ว่ายน้ำ พอว่ายน้ำเก่งแล้ว จึงจะนำกลับมาสู่ถิ่นเดิมของตน เรามาย้อนกลับเข้าเรื่องพราหมณ์สองพ่อลูกกันต่อนะจ๊ะ ฝ่ายพราหมณ์ไม่ได้กลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้ว ก็ดีอกดีใจ ชี้ชวนให้ลูกชายดูว่า พ่อเคยไปล่าสัตว์ตรงไหนบ้าง เห็นสาโบกขรณีในระหว่างทาง จึงจะชวนลูกให้ลงไปอาบน้ำด้วยกัน ครั้นสองพ่อลูก เรื่องผ้าทิพย์ และเครื่องอาภรณ์ทิพย์ แล้วห่อวางไว้ที่ริมฝั่งสระโบกขรณี จากนั้นก็ลงไปอาบน้ำ ขณะนั้นเครื่องอาภรณ์และผ้าทิพย์ที่นำติดตัวมา ก็ได้หายไปทันที ผ้านุ่งผ้าห่มผืนเก่า ได้กลับมาสวมร่างของคนทั้งสองตามเดิม แม้ธนูลูกศรและหอกก็ได้ปรากฏตามเดิม ลูกชายรู้สึกเสียใจมาก ที่พ่อละทิ้งสมบัติอันเป็นทิพย์แล้ว กลับมาใช้ชีวิตเป็นพรานป่าดังเดิม แต่ก็ไม่กล้าตำหนิผู้บังเกิดเกล้า แต่จะเดินตามไปด้วยความจำใจ เมื่อภรรยารู้ว่าสามีพร้อมกับลูกชาย กลับมาบ้านอย่างปลอดภัย ก็จัดหาข้าวน้ำ มาต้อนรับให้อิ่มหนำสำราญ หลังจากพราหมณ์รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็หลับไป นางจึงถามลูกชายว่า พ่อกับลูกหายไปไหนมานานถึง1 ปีเต็ม สมทัตก็ได้เล่าเรื่องการไปเที่ยวเมืองบาดาล ให้มารดาฟังอย่างละเอียด นางถามว่า ตอนกลับได้นำแก้วแหวนเงินทองอะไรมาบ้าง สมทัตตอบว่าไม่ได้เอามาเลยแม่ ตอนแรกภูริทัตตนาคราช จะให้แก้วสารพัดนึกแก่พ่อ แต่พ่อไม่รับเอามา แม่ก็ซักถามต่อว่า แล้วทำไมถึงไม่รับมา สมทัตไม่รู้ว่าการที่พ่อพูดกับภูริทัตตนาคราชอย่างนั้น เป็นการโกหก เพราะต้องการกลับบ้านของตน จึงตอบตามประสาซื่อว่า พ่อต้องการจะกลับมาพักผ่อนที่บ้านสักระยะหนึ่ง แล้วจะออกบวช นางพรามณีโกรธมาก เพราะคิดว่าที่ผ่านมา สามีก็ได้ทิ้งลูกคนเล็กให้เป็นภาระ ต้องเลี้ยงดูนานถึง1 ปี ตอนนั้นยังไม่พอ บัดนี้ ยังจะหนีนางไปบวชอีก จึงเอาไม้ตีหลังพราหมณ์ด้วยความโมโห และขู่ว่า น่ะพราหมณ์ตัวดี ข้าว่าจะหนีไปบวชหรือ ภูริทัตตาให้แก้วมณีมาก็ไม่รับ ทำไมไม่ไปบวชให้รู้แล้วรู้รอดซะเลย กลับมาบ้านอีกทำไม จึงรีบออกไปพ้นจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ พราหมณ์สะดุ้งตื่นขึ้นมา จึงปลอบนางว่า เธออย่าโกรธเลย สัตว์ป่ายังมีอยู่มากมาย ฉันจะไปหามาเลี้ยงดูเธอและลูกๆเอง ความจริงแล้วฉันคิดถึงเธอทุกวันทุกคืน แต่หาทางกลับมาไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งฉันไม่เคยคิดจะออกบวชหรอก เพียงแต่ต้องการโกหกภูริทัตตนาคราชเท่านั้น เพราะมิเช่นนั้นก็จะกลับมาหาเธอไม่ได้ไงล่ะ เมื่อปลอบโยนนางให้สบายใจแล้ว ก็พาลูกชายออกจากบ้านเข้าป่า ไปล่าสัตว์มาทำเป็นอาหาร พราหมณ์รู้ว่าการหาทรัพย์มาเลี้ยงครอบครัวนั้นเป็นเรื่องยาก จึงคิดที่จะไปขอแก้วมณี จากภูริทัตตนาคราช แก้วมณี จะได้ดลบันดาลความปรารถนาทุกอย่างให้สำเร็จ ส่วนว่าเขาจะไปขอแก้วมณีด้วยวิธีการใด และภูริทัตตะจะมอบแก้วมณีให้เขาหรือไม่ ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ